สวัสดีทุกคน มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ดูแบบว่าปุกปิกน่ารัก คือเราอะน่ารักในสายตาเขาไหม เขามองเราน่ารัก มองเราสวย หรือมองเราแบบว่าด้านบวกๆอะไรประมาณเนี้ยบ้างหรือเปล่านะ แล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกเขาที่มีกับเราบ้าง วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ให้เราตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นเลยนะ ว่าเขาคนนั้นมองว่าเราน่ารักไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไป แล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะจ๊ะ อันนี้เป็นกองที่1นะ กองที่2 กองที่3 คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลย 1 2 3 เราอะน่ารักในสายตาเขาหรือเปล่า เอาละค่ะมาถึงกองที่1นะคะ ตั้งสมาธิไว้เลยนะ นึกถึงเขาคนนั้นเลย แล้วก็คลิปนี้ดูได้ทุกเพศนะคะ จริงๆคลิปมาดามทุกคลิปก็ดูได้ทุกเพศนั่นแหละ อาจจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเอาเอง แล้วก็ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ดูเพื่อความบันเทิง ขำๆไม่ต้องไปซีเรียสกันนะจ๊ะ มาดูซิว่า ในสายตาเขาคนนั้นนะที่คนกองนี้กำลังนึกถึงอยู่เนี่ย เขามองว่าคนกองนี้น่ารักไหม ขอ5ใบค่ะ ควีนเหรียญ High Priestess The World 5ไม้1ถ้วย ถามว่าน่ารักไหม เรามองว่าหนึ่งเรื่องการแต่งตัวของตัวคุณ เขามองว่าคุณก็แต่งตัวดี เหมาะสมกับตัวเอง มีรสนิยมที่ดี คือแต่งตัวแล้วดูแพงอ่ะ ไม่ได้ดูแบบว่าราคาถูกอะไรอย่างเงี้ย มีการวางตัวที่ดี ที่จริงกิริยามารยาท พูดผิด กิริยามารยาทก็ดูมีความเป็นแบบว่า ผู้ดี ในที่นี้อาจจะว่าดูแบบมันไม่เชิงแบบว่า นะ เอาง่ายๆก็ดูดีอ่ะ มีการวางตัวที่ดี ไม่รู้จะพูดคำไหน แล้วก็มีอะไรบางอย่างดึงดูดเขา มันเป็นไฮพีทอ่ะ คุณก็เหมือนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง มีอารมณ์สุนทรี รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นสไตล์ของตัวคุณเอง แล้วก็มันทำออกมาให้คุณนะดูดี ไม่ว่าคุณจะเป็นรูปร่างลักษณะท่าทางแบบไหน แต่การแต่งกายของคุณอ่ะมันสร้างความสดใสเว้ย เห็นไหมว่าThe World เนี่ยมันดูสดใส มันดูร่าเริง มันดูแบบมันก็เข้ากับคุณนะ ในการที่คุณแต่งตัวอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้ดูแบบน่าเกลียด ไม่ได้ดูอะไร แล้วก็มีเสน่ห์บางอย่างดึงดูด ดูแบบดูดีมาก มันไม่ได้ออกแนวเชิงน่ารักนะ แต่ว่า <laughs> เขาก็แบบว่ามีบางอย่างขัดใจเขาอยู่นะ เป็น5ไม้ ในที่นี้อาจจะเป็นกิริยามารยาทน้ำเสียง หรือมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมจริงๆ โดยรวม4ใบเนี่ยดีมาก ฉะนั้นไอ้ที่เขาไม่โอเคก็อาจจะแค่ 10% เองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ โดยรวมๆแล้วการที่คุณเป็นคุณอ่ะเป็นอะไรที่มันโอเคเป็นอะไรที่มันลงตัวเพราะว่ามันจบด้วยหนึ่งถ้วยมันดูน่ารักมันดูมีเสน่ห์มันดูเหมือนมีการวางตัวเป็นแล้วก็ในที่นี้เรารู้สึกว่านอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วการพูดการจาการสื่อสารอะไรบางอย่างของคุณอ่ะเขาก็รู้สึกว่ามันก็คลิกกับเขานะมันก็รู้สึกว่ามันดีมันน่ารักมันไปได้ คนกองนี้เนี่ย High Priestess กับ The Magician หนึ่งถ้าไม่ชอบดูหมอบ่อยก็อาจจะเป็นคนมีเซนส์ได้เหมือนกันนะคะหรือว่ามีความรู้มีความสามารถอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันก็เสริมเสน่ห์ให้ตัวคุณอีกด้านหนึ่ง เนี่ยแหละมันมีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดลึกลับหรือคนกองเนี่ยเอาง่ายๆเล่นของหรือเปล่า มีการแบบว่ามีของเสริมสายเสน่ห์หรือเปล่า แต่ถ้าสนใจนะคะไปดูที่หน้าเพจมาดามได้นะจ๊ะมีขายอยู่แต่ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเพื่อนมาดามขายนะแต่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังถ้าสนใจก็แวะไปดูได้นะคะหรือว่ามาสอบถามได้นะจ๊ะเนี่ยมันมีของบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างช่วยให้คุณดูสวยขึ้นดูน่ารักขึ้นดูดีขึ้นในสายตาเขาด้วยนะคะ ในที่นี้ปวดหัวนี่กลัวเราไปน่ารักในสายตาคนอื่นหรือเปล่านะ คิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนถูกป่ะทุกคน <laughs> แล้วก็มาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับคนกองนี้ยังไงคะ เขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงรู้สึกกับคนกองนี้ยังไงเอ่ย จริงๆฉันว่าเขากลัวพวกเราอะไปน่ารักในสายตาคนอื่นด้วยแหละ ไม่ใช่น่ารักในสายตาเขาคนเดียวแอบหึงหรือเปล่าเนาะ <laughs> เขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้คะรักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า วันนี้2หัวข้อพอเปิดให้จุกๆกันไปเลยนะจ๊ะ คิงเหรียญ เมื่อกี้ควีนเหรียญอันนี้มาคิงเหรียญนะจ๊ะ3เหรียญ3ดาบเด็กไม้4ไม้8ไม้6ดาบ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ จริงๆมันก็มีความรู้สึกดีๆนะแล้วก็คนกองนี้กับเขาต้องรู้จักกันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วเขากับคุณอาจจะมีความต่างกันในเรื่องอะไรบางอย่างเช่นอาจจะเป็นนิทานเขาเรียกว่าอะไร สภาพสังคมที่อยู่คนละสังคมกัน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของอายุได้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานได้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติศาสนา อะไรบางอย่างได้ที่มันมีอะไรที่ดูแตกต่างกัน เขาก็รู้สึกดีกับเราเรามองว่ายังไงก็รู้สึกกับเราเกินเพื่อนอะ มีความรู้สึกแบบเกินเพื่อนอยากจะพัฒนานะแต่พัฒนาไม่ได้ ด้วยความที่มันติด3ดาบ1ตัวเขาอาจจะมีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ของเขาแล้วหรือเปล่าหรือตัวเขายังไม่พร้อมที่จะพัฒนากลัวว่าถ้าเกิดพัฒนาไปแล้วมันอาจจะเสียเพื่อนได้เสียโอกาสได้เหมือนเขารู้สึกว่ายังอยากเก็บความรู้สึกดีๆไว้อยู่ยังอยากให้อยู่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยมันอาจจะคบกันได้นานมากกว่าที่จะคบหรือเปลี่ยนสถานะแต่ยังไงเรารู้สึกว่าถ้าเกิดคนเรามันไม่ได้คิดเกินเพื่อนอะมันจะไม่มีความรู้สึกแบบคิดมากคิดเยอะขนาดนี้ถูกปะฉะนั้นเราแปลเข้าข้างตัวเองกันได้เลยค่ะคนกองนี้ เขาก็อยากจะพัฒนานั่นแหละแต่ว่ามันพัฒนาไม่ได้แต่ถามว่า มันก็ไม่ได้ห่างเหินไปนะมันก็ยังอยู่ในวงโคจรของกันและกันยังมีการพูดคุยมีการสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าต้นไม้ต้นรักมันกำลังโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเริ่มมีการทำอะไรบางอย่างทั้งที่จริงในใจอ่ะไม่อยากจะทำแต่ถามว่าทำไหมเรามองว่าทำมันมีความรู้สึกบางอย่างค่อยๆพัฒนาขึ้นแล้วก็ค่อยมีโมเมนต์อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นแต่ในที่นี้อย่าไปคาดหวังเยอะเพราะว่าด้วยความที่มันยังเป็นเด็กไม้เนาะ มันอาจจะเป็นแบบว่าออกแนวแรงเห่อๆในช่วงแรกได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าคนกองนี้จริงๆแล้วก็รู้แหละว่าเขารู้สึกยังไงมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเซนส์บางอย่างหรือมีการจับจุดอะไรได้บางอย่างว่าเขาก็รู้สึกดีๆกับเราเกินเพื่อนเหมือนกันนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็รอดูท่าทีของเขาเหมือนต่างฝ่ายต่างรอดูท่าทีแต่เรามองว่าณสถานการณ์ตอนนี้คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ บางทีก็ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรมากด้วยกับความสัมพันธ์อยากให้มันไปเรื่อยๆของมันให้มันเป็นไปตามวิถีของมันเองเนี่ยแต่เรารู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีโมเมนต์อ่อยๆได้ด้วยเหมือนต้นไม้มันกำลังโตอยู่ที่ตัวคุณจะรดน้ำ หรือพรวนดินให้ปุ๋ยมันถูกต้องหรือเปล่าบางต้นอาจจะต้องการน้ำเยอะแดดน้อยบางต้นอาจจะชอบแดดเยอะๆน้ำน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน มันก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปว่าต้นไม้ต้นนี้มันจะเติบโตได้ด้วยดีเราต้องเอาใจใส่ในลักษณะไหนในรูปแบบไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่าช่วงนี้ดูความรักของคุณกองนี้เป็นยังไงบ้างนะ บอกเลยว่านิ่งๆ ก็คืออย่างที่บอกอ่ะมันเหมือนจะคืบหน้าแต่มันก็ไม่คืบหน้าแต่ถามว่าคุณยังมีความพยายามต่อไปไหมยังมีความพยายามต่อไปนะคะยังไปด้วยความอดทนแล้วก็มีความมุ่งมั่นแม้ว่าบางครั้งคุณจะรู้สึกเศร้าแม้ว่าบางครั้งคุณจะรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกว่าความรักนี้มันช่างไม่ดูคืบหน้าเลยก็อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวก็ได้ดังนั้นปล่อยพลังงานที่ลบๆ ทิ้งไป แล้วก็มีแต่พลังงานที่บวกๆเขาจะได้เห็นด้านดีของเราเยอะๆดูแบบว่าเฮ้ยสดใสร่าเริงอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า มันก็ดูเหมือนถ้าเกิดเขามีคู่อยู่แล้วเนาะมันก็ดูเหมือนจะไปได้ยากถูกไหมยิ่งถ้าเขาเกิดเขาไม่มีคู่ค่ะมาดามแต่เขามีแผลใจอ่ะ มันก็เหมือนแบบเราต้องค่อยๆรักษาแผลใจเขาด้วยนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบกับความสัมพันธ์แต่ช่วงนี้บอกเลยว่า อย่าไปคาดหวังเยอะยิ่งแบบเฮ้ยใกล้สิ้นปีละมันต้องมีโมเมนต์อะไรฟินๆสิอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคาดหวังเพราะว่าโมเมนต์ฟินๆอาจจะไม่มากับเราก็ได้ในช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการแบบไม่ได้มีความหวือหวาดูนิ่งๆเงียบๆดูบางทีเขาอาจจะดูไม่ใส่ใจเราด้วยซ้ำในช่วงนี้นะจ๊ะเพราะว่าตัวเขาอะอย่างที่บอกอะเหมือนอยากจะเข้าหาแต่ก็เข้าหาไม่ได้ ก็เลยทำได้แค่นิ่งๆ ปล่อยไปตามสถานการณ์ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่2นะจ๊ะ ความรักดูได้ทุกเพศนะ อาจจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเอาเอง แล้วก็อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ มาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นดีกว่าคนในกองที่2คนที่คุณนึกถึงอยู่ มาดูว่าเขาคนนั้นมองว่าคนกองนี้น่ารักไหมคะ ในสายตาเขา ขอ5ใบค่ะ เป็น8ถ้วยนะจ๊ะ บางคนถามถึงคนที่อยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า หรือคนที่ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน ถ้าเกิดอย่างร้ายแรงก็คืออาจจะเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้ว ไม่ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้นะ ถ้าอย่างเบสิกก็คืออาจจะไม่ค่อยได้สนิทสนมพูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อน หรือมีระยะทางที่ห่างกันนะจ๊ะ แบบเบาๆอะเนาะ แต่ถ้าแบบหนักๆก็คือแบบว่าเลิกลากันไปแล้ว เงียบหายกันไปแล้วอะไรอย่างนี้ บอกเลยว่าคุณเป็นคนน่ารักในสายตาเขาไหม เป็นค่ะ ส่วนหนึ่งคุณเป็นคนน่ารักในสายตาเขา โดยเฉพาะการเข้าสังคม skill การพูดการคุยการ entertain เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าอยู่ใกล้แล้วมันมีแต่ความรื่นเริงสนุกสนาน ยิงมุกได้เฮฮาปาจิงโกะอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบว่าสร้างสีสันในชีวิตเขานะ แต่ว่าอีกมุมนึงคุณก็มีความอ่อนโยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด้วยความที่มันเป็นควีนถ้วยเนาะ มันมีความอ่อนโยน มีความเอาอกเอาใจคนอื่น ใส่ใจคนอื่น ดูแลคนอื่นดี แล้วก็ออกจะขี้น้อยใจ แล้วก็ขี้เอาแต่ใจตัวเองไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่บางอย่างเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ดิ มันไม่ควรที่จะน่ารักอย่างนั้นในสายตาเขา อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ เขาพยายามที่จะปฏิเสธความน่ารักในสายตาของตัวเราในสายตาเขาอยู่นะคะ เนี่ย หรือไม่ก็มีบางอย่างที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ตอบโจทย์เขาเต็มที่ก็ได้ แต่ถามว่าน่ารักไหม มีความสดใส มีความเป็นตัวเองไหม มี บางคนอ่ะชอบสีสัน หรือว่าเขามองคุณอ่ะเป็นหลากสีอ่ะ เหมือนสีพาสเทลหลากๆสีอะไรเงี้ย ดูสดใสร่าเริงได้ แล้วก็ในที่นี้บางคนอาจจะชอบแต่งตัวด้วยเสื้อผ้ามีสีสันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ออกแนวนะ จริงๆออกแนวดูผู้หญิงผู้หญิงเยอะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคุณเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนสดใส เป็นคนที่เขาอยู่ใกล้แล้วเขารู้สึกว่ามันอบอุ่นน่ะ อบอุ่น เป็นกันเอง มันเหมือนมีโมเมนต์บางอย่างที่เหมือนแม่ <laughs> เหมือนแม่ดูแลลูก บางอย่างก็เหมือนเพื่อนแบบว่าคุยเฮฮาปาจิงโกะตบหัวกันได้อย่างงู้นอย่างเงี้ย แต่หลายๆอย่างเขารู้สึกว่าไม่อ่ะ พยายามที่จะปฏิเสธว่าคุณจะไม่น่ารัก ไม่ใช่สเปคในสายตาเขา จริงๆอ่ะ ถ้าจะบอกว่ามันใช่สเปคเขาไหม เราบอกเลยว่ามันไม่ใช่ในสเปคเขา แต่ถามว่าน่ารักในสายตาเขาไหม ทั้งน่ารักทั้งอบอุ่น เวลาอยู่ใกล้แล้วเหมือนโลกเขามีสีสันมากขึ้น แต่ตัวเขาก็อย่างที่บอกอะเนาะเป็นคนดูเลือกเยอะซะหน่อย ดังนั้นมันก็เลยมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณยังไม่ตอบโจทย์เขาเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนอาจจะมาถามถึงคนที่เลิกลากันไปแล้ว มันก็เลยมีข้อขัดแย้งข้อปฏิเสธอยู่นะจ๊ะ แล้วก็มาดูซิว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้นะณปัจจุบันยังรักยังชอบยังผูกพันไหม รู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึง เป็นดวงโดยรวมฉะนั้นฟังขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ แหมที่เดอะสตาร์ไม่ขึ้นคำถามเมื่อกี้ล่ะ Temperance 5ถ้วยเขาเสียใจนะถ้าสำหรับบางคนที่มีเกณฑ์เลิกลากันไปแล้วเงียบหายกันไปแล้วขออ่านตรงนี้ก่อนนะเขายังนึกถึงคุณเขายังคิดถึงคุณเขายังอยากที่จะกลับมาหายังอยากที่จะรู้เรื่องราวข่าวคราวความเป็นไปของคุณนะคะด้วยความที่หนึ่งอาจจะออกแนวด้วยความเป็นห่วงเป็นใยได้ถ้ามองในแง่ดีถ้ามองในแง่ไม่ดีคือก็ออกแนวเผือกนั่นแหละอยากจะรู้ สายสัมพันธ์บางอย่างมันยังไม่หมดไปเขายังรู้สึกว่าเขายังอยากที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารเขามีเรื่องที่อยากจะปรึกษามีเรื่องที่อยากจะขอโทษคุณด้วยนะ เป็นเรื่องราวบางอย่างที่เขารู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาทำไป เสียใจตอนนี้ไม่ทันแล้วใช่ไหมไพ่ใบนี้บอกไปเลยว่า รู้ตัวสายไปก็เสียฉันไปแล้วอะไม่สมควรที่จะเข้ามาในชีวิตฉันแล้วเอ๊ะหรือเปล่า <laughs> บอกเลยว่าถ้าเกิดถามว่าเขารู้สึกยังไงเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณนะออกแนวมีความเป็นห่วงเป็นใยมีความเป็นเพื่อนมีความเป็นพี่น้องแต่เรารู้สึกว่ามันต้องมากกว่านั้นอยู่แล้วแหละด้วยความที่มันขึ้นกับเดวิลเนาะจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าเรามีแรงดึงดูดบางอย่าง มีแรง ต้องการบางอย่างระหว่างความสัมพันธ์นี้แต่เขาเป็นคนที่ มันเหมือนความสัมพันธ์มันได้ห่างเหินกันไปแล้วเลิกลากันไปแล้วทั้งที่จริงเขาอยากติดต่อคนกองนี้นะอยากที่จะพูดคุยกับคนกองนี้แล้วก็ เหมือนมองคนกองนี้อยู่ไกลๆแต่ไม่คิดว่าการติดต่อจะเป็นสิ่งที่ดีอ่ะอยากจะติดต่อก็จริง อยากจะทำนู่นทำนี่ก็จริงแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะไม่ทำเหมือนกันเลือกที่จะบอกว่าอยู่อย่างเงี้ยก็คงดีที่สุดแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกเสียใจนะคะรู้สึกเสียดายอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างอยากจะพูดคุยกับคนกองนี้แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะมันผิดอ่ะที่เขาทำตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันตัดสินใจอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ไปโดยที่มันไม่ได้โอเคเลยอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่คิดจะแก้ไขอะไรนะแค่คิดนะแต่ไม่ลงมือทำแล้วก็คิดว่าที่มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วสิ่งที่โอเคแล้วเขาก็ดูมีอีโก้ในตัวเองพอสมควรนะคะแล้วเขาหวังว่าคุณจะ happy กับชีวิตตัวเองมีความสุขกับชีวิตตัวเองจริงๆเรารู้สึกว่าอาจจะรอการติดต่อจากคนกองนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ในกรณีที่คุณกับเขายังไม่ได้เลิกลากันนะคะ บอกเลยว่าเอาจริงๆเลือก18บวกมานะ ไม่เรื่อง18บวกก็อาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างเช่นเป็นที่ปรึกษาเป็นคนคอยช่วยเหลือเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้อาจจะเป็นเรื่องตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยที่เราไม่นึกถึงว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ใหญ่ๆหลักๆไปเลยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเซ็กได้ด้วยนะคะ เขารู้สึกยังไงเหรอเรารู้สึกว่ามันเหมือน มันมีระยะห่างในความสัมพันธ์อะบางครั้งก็ดูจะ take care ดีดูเข้าหาดีแต่บางครั้งก็ดูห่างเหิน เอาจริงๆความ สัมพันธ์ที่เขาอยากให้เจอน่ะที่เขาอยากเป็นระหว่างคุณกับเขานะตอนนี้นะ มันเหมือนเพื่อน กิ๊ก friend with benefit ได้ แต่ไม่สามารถที่จะไปได้มากกว่านี้ไม่สามารถที่จะผูกพันกันได้มากกว่านี้หรือพัฒนาไปได้มากกว่านี้เพราะเขารู้สึกว่า มันไม่ถูกต้องมันไม่ควรเราไม่รู้ว่าเหตุผลของเขาหลักๆของแต่ละคู่แต่ละคนคืออะไรแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนะตอนนี้เขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่โอเคแล้วมันคือสิ่งที่ดีแล้วแม้ว่าจะมีการ เจ็บช้ำหัวใจเจ็บปวดหัวใจมีการเสียดายไปบ้าง แต่การเป็นในลักษณะนี้ณตอนนี้ที่เขารู้สึกกับคุณอะมันดีที่สุดแล้วมันมีความเป็นห่วงเป็นใยก็จริงมีความใส่ใจมีการอยากดูแล แต่ในหลายๆครั้งเขารู้สึกว่ามันไม่สามารถก้าวข้ามสถานะที่เป็นอยู่ระหว่างคุณกับเขาได้อะเป็นแค่ในลักษณะนี้ มันโอเคที่สุดแล้วมันดีที่สุดก็คือเรียกง่ายๆว่ามองเป็นที่พักแต่ยังไม่ใช่ที่รักนะคะเจ็บปวดหน่อยนะแต่มันคือความจริงอะเนาะ แต่ถามว่ามันออกแนวกัลยาณมิตรมากกว่าที่จะมองแค่เรื่องเซ็กนะคะมีความเป็นห่วงเป็นใยมีการที่อยากจะอยู่ในวงโคจรของกันและกันแต่ไม่ใกล้ไปแล้วก็ไม่ไกลไปยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตไปเรื่อยๆน่ะ ก็ออกแนวอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะแล้วก็มาดูดีกว่าไม่ต้องไปซีเรียสเนาะถ้าฟังแล้วมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ของเรา ปล่อยมันทิ้งไป เอาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าไทม์ไลน์ระหว่างคุณกับเขามันยังไม่ตัดขาดกันในเร็วๆนี้หรอกแม้ว่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างอะไรเกิดขึ้นนะ ออกแนวคู่เวรคู่กรรมได้เหมือนกันนะคะเนี่ย ชวนกันไปทำบุญเยอะๆนะคะ มาดูว่าดวงความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะ อาจจะเป็นข้อความที่สื่อสารถึงคนบางคนก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เอาจริงๆเรามองว่าถ้ายังเป็นโสดอยู่ก็ยังเป็นโสดอยู่ต่อไปนะคะแต่ happy กับตัวเองมากขึ้นมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น อย่างน้อยไม่มีผู้ชายแต่ก็มีเงินมีกินมีใช้ happy โสดสวยแล้วก็รวยมาก <laughs> confirm แล้วก็ในที่นี้บางคนอาจจะมีโอกาสได้เจอใครบางคนที่คุณรู้สึกถูกใจรู้สึกถูกชะตาได้ด้วยนะในช่วงนี้แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ลงเอยกันอะมันก็ออกแนวแบบเพิ่งเจอเนาะเพิ่งเจอได้คุยได้เพิ่งสานสัมพันธ์กันก็ได้แต่มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะคะ ยังไงก็เปิดใจหน่อยบางทีคนถูกใจก็อาจจะมาอยู่ใกล้ๆแล้วแต่เราไม่มองก็อาจจะไม่ได้เจอนะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ ยังไงก็มาดาไปก่อนนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะรักทุกคนนะจ๊ะ มาถึงกองสุดท้ายแล้วนะจ๊ะกองที่3ตั้งสมาธิไว้เลยดูได้ทุกเพศนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเอาเองแล้วก็มันเป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะมาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นดีกว่าคนกองที่3มาดูว่าเราน่ารักในสายตาเขาไหมดู อะไรนะมุ้งมิ้งนุ่มนิ่มกับเขาไหมในสายตาเขาขอ5ใบค่ะเป็นหัวข้อสบายๆ ควีนถ้วย จิตใต้สำนึกบอกยังไงก็น่ารัก ไหนไม้ Hanged Man Hanged Man มาทำไมคะ8ถ้วยบางคนนี่คือเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน ได้ห่างกันด้วยระยะทางได้แล้วก็บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อพูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วได้แต่บางคนถ้าเกิดร้ายแรงนะอาจจะหมายถึงเลิกลาเหินห่าง แต่ถามว่าคุณน่ารักในสายตาเขาไหมเขาตอบเลยว่าคุณน่ารักในสายตาเขาเสมอแต่แม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย แต่เขาก็มองคุณอยู่ไกลๆนะแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ดึงดูดใจเขาอยู่เสมอ จริงๆไม่อยากบอกว่าเป็น number one หรอกนะแต่ว่าคุณก็ยังเป็นผู้หญิงอันดับต้นๆในหัวใจเขาเวลาที่เขานึกถึงอ่ะเป็นคนที่ ในที่นี้ด้วยความที่เขาให้เกียรติคุณเป็นควีนถ้วยคือเป็นผู้หญิงที่ดูแบบ มีความเป็นแม่มีความอบอุ่นแต่อาจจะไม่เท่า Empress มีความอบอุ่นมีการใส่ใจมีการดูแล คุณเป็นคนที่ยังอยู่ในใจเขาอะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะตอนนี้คือเขายังจำคุณได้เขายังเก็บคุณไว้แต่การเก็บคุณไว้ในหัวใจเนี่ยไม่ได้เก็บไว้แบบเฮ้ยฉันเกลียดเธอฉันเครียดแค้นเธอไม่มันออกแนวพลังบวกพลังดีประมาณแบบว่าเป็นพี่สาวที่ใจดีได้ เป็นน้องสาวที่น่ารักได้เป็นผู้หญิงที่เคยดีกับเขาแล้วก็ยังคงดีกับเขาอยู่ตลอดเวลาอยู่ในใจเขานั่นแหละคุณก็ยังคงเป็นคนที่น่ารักในสายตาเขาอยู่เสมอ เรารู้สึกว่าคนกองนี้เวลาได้คุยกันก็อาจจะมีการกวนตีนกันเกิดขึ้นได้ง่ายๆเหมือนกันนะด้วยความที่มันดูเป็นเด็กๆอะเนาะ แล้วเขาก็ยังรู้สึกกับคุณแบบยังดูคือวันแรกที่รู้สึกยังไงอะวันนี้ก็ยังรู้สึกอย่างนั้นได้นะคะออกแนวแบบสมมติเราเจอกันมานานแล้วเนาะตั้งแต่เขายังอายุยังน้อยเขาก็ยังคุยกับเราในลักษณะเหมือนพี่น้องสมัยก่อนอะออกแนวดูกวนตีนกวนตีนได้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเหมือนแบบมีการนิ่งๆเงียบๆในเรื่องของความสัมพันธ์ไปแล้วสักระยะหนึ่งนะหรือไม่ก็คุยกันเฉพาะเรื่องงานเรื่องธุระอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไม่ตรงกับใครก็ข้ามได้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมแล้วก็บางคนในที่นี้ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนที่เลิกลาเงียบหายกันไปก็เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันอะทำอะไรมากไม่ได้แต่ถามว่าน่ารักไหมก็น่ารัก น่ารักจริงๆก็ถูกใจเขานั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะเป็นเอาจริงๆนะจากหน้าไพ่เขาเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะอ้วนคุณจะผอมคุณจะยังไงแต่น่ารักก็คือน่ารักอะนึกออกไหมน่ารักในสายตาเขามันไม่จำเป็นต้องน่ารักในสายตาคนอื่น ดูเหมือนแบบว่าไพ่ให้กำลังใจดีเนาะ <laughs> แล้วมาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้คะยังรักไหมยังชอบไหมยังรู้สึกดีๆกันด้วยหรือเปล่าขอ5ใบค่ะ อ่ะ6ถ้วยมา ยังรู้สึกดีๆเหมือนเดิมมีความเป็นห่วงเป็นใยมีการใส่ใจเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนแต่ว่ามันมากกว่า มันมีความผูกพันกันมากกว่านั้น1ถ้วยก็มายังรู้สึกดีๆนะคะ หลายๆครั้งเรารู้สึกว่าเขาอยากที่จะทักทายอยากที่จะพูดคุยกับคนกองนี้นะแต่มันเหมือนแบบ ทำไม่ได้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอ่ะ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้คุณเต็มที่เต็มเปี่ยมเลยนะเนี่ย เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดคุณทักไปเขาก็พร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรารู้สึกว่าออกแนวเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีไปแล้วอะ อารมณ์ด้านไพ่นี่ออกแนวด้านบวกนะแต่เขาก็รู้แหละว่าอะไรหลายๆอย่างมันได้จบลงไปแล้วขึ้นไพ่เดอะเดย์ขึ้นมาทำไมเกลียดเหลือเกินขึ้นมาทำไมฉันอินมากเลยนะเนี่ยไม่ได้เลือกแต่อิน เนี่ยมันมีการจบ ของความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้จบของการพัฒนาแต่ถามว่าจริงๆแล้วยังรู้สึกดีๆไหมเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณสม่ำเสมอและเรื่อยมา แต่มันแค่แสดงออกไม่ได้อ่ะ มันไปต่อไม่ได้อ่ะ ไปต่อไม่ได้แสดงออกไม่ได้แล้วก็เขารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาแสดงออกมากกว่านี้ผลลัพธ์ที่จะตามมาก็คือ ไม่โอเคเป็น10ดาบมีการเจ็บปวด มีการเหนื่อยล้ามันเหมือนความสัมพันธ์มัน ไม่พร้อมที่จะพัฒนาไปมากกว่านี้แต่ความรู้สึกดีๆมีให้ความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยมีให้ความรู้สึกเหมือนอยากดูแลมีให้แต่ มันอยู่ในสถานะที่ยังไม่ใช่สถานะเป็นคู่รักอาจจะออกแนวพี่น้องเพื่อน มีความผูกพันกันมากกว่านั้นมันจะพูดว่ากิ๊กมันก็ไม่เชิงจะเป็นกิ๊กแบบเต็มปากอ่ะ แต่ถามว่าคุณน่ารักไหมก็อย่างที่บอกคุณน่ารักในสายตาเขาไม่ว่าคุณจะเป็นคนยังไงลักษณะยังไงแต่ในสายตาเขาอ่ะเขาอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งคือคุณก็คงยังคงน่ารักอยู่ดี ให้คุณมั่นใจในตัวเองไว้ด้วยแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่เขามีให้ก็ยังคงมีนะแต่เรารู้สึกว่าเขาจะเก็บซ่อนมันไว้ข้างในไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดคุยเพราะเขารู้สึกว่า มันไม่ควรที่จะพัฒนามากกว่านี้มันควรที่จะจบหรือควรที่จะหยุดก่อน ยังไม่พร้อมเพราะอาจจะกลัวเสียความรู้สึกดีๆที่มีให้กันในสถานะนี้ไปก็ได้ก็เลยรู้สึกว่าหยุดไว้ดีกว่า ออกแนวประมาณนี้ได้นะคะกองหนึ่งกับกองสองพลังงานคล้ายๆกันแต่กองหนึ่งจะออกแนวสดใสร่าเริงมากกว่า ออกแนวแบบมันเหมือนผ่านจุดที่แบบดูทุกข์ทนทรมานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยออกแนวมีแต่ว่าความรู้สึกดีๆให้กันมีมิตรไมตรีดีๆให้กันไม่จำเป็นต้องคบกันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะมาดูว่าสถานการณ์ความรักในช่วงนี้ของคนกองนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ อาจจะไม่ได้บอกกับทุกคนก็ได้นะ ได้มา3ใบอ่ะ ไปเรื่อยๆ <laughs> ไอใบสุดท้ายไม่ดีเลยถ้าอ่าน2ใบแรกนี่ดีมากเลยนะเนี่ยว่าจะมีใครบางคนเข้ามาหาคนกองนี้แบบปุบปับฉับพลันได้มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปแบบปุบปับฉับพลันได้พัฒนาได้ แต่ออกแนวเป็นเพื่อนๆกันคุยไปเรื่อยๆได้เหมือนกันนะหรือมีเกณฑ์ได้เจอกัน ได้มาป้ากันได้มีเกณฑ์เดินทางเจอกันได้ แต่ด้วยความที่มันมีไพ่ใบนี้อะไรอะไรก็เลยไม่แน่นอนควบคุมไม่ได้ ดังนั้นสถานการณ์ณตอนนี้อยากจะบอกว่าไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะพูดคุยกันไปเรื่อยๆเหมือนที่เคยทำแล้วก็ถ้าเกิดมีเกณฑ์ที่ต้องเดินทางนู่นนี่นั่นก็อาจจะได้ชวนกันไปทำบุญก็ดีนะเพื่อให้เคราะห์ร้ายๆต่างๆมันจะได้ผ่านพ้นไปง่ายๆเนาะ ยังไงก็มันเป็นดวงโดยรวมอาจจะบอกเฉพาะบางคนแต่ไม่ได้บอกเฉพาะให้ทุกคนที่ดูกองนี้ก็ได้ค่ะฟังเพื่อความสบายใจไปก็แล้วกันนะจ๊ะยังไงขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปแล้วนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะเชา